สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกหนังรายวัน ช่องที่รวมทุกข่าวสารในโลกฟุตบอลไว้ให้คุณแบบครบเครื่อง ตรงประเด็น และอัปเดตก่อนใครทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลาดนักเตะ ผลการแข่งขัน หรือดราม่าระดับบิ๊กเนม วันนี้เราไม่พลาดแน่นอนครับ เพราะเรากำลังจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในข่าวที่แรงที่สุดของพรีเมียร์ลีกในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา เรื่องราวที่กำลังสะเทือนทั้งเกาะอังกฤษอยู่ตอนนี้ คือกรณีของ AlexanderIsak ดาวยิงตัวเก่งของ Newcastle ที่ออกมาโพสต์อินสตาแกรมแบบแรงเต็มข้อ ใส่ทีมตัวเองแบบไม่ไว้หน้า แล้วเรื่องนี้ก็กลายเป็นชนวนแตกหัก ที่อาจนำไปสู่การย้ายทีมครั้งใหญ่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้ เมื่อคืนที่ผ่านมา อิซัคโพสต์แถลงการณ์ส่วนตัวผ่านอินสตาแกรมโดยใจความสำคัญมีประมาณนี้ครับ เขาบอกว่า เมื่อคำสัญญาถูกทำลาย และความไว้วางใจสูญเสีย ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถดำเนินต่อได้อีกต่อไป ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย เขายังยืนยันว่าได้แจ้งจุดยืนของตัวเองกับสโมสรมานานแล้ว และไม่ได้ไปร่วมงาน PFA ที่มีการยกย่องเขาติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปี เพราะไม่ต้องการเบี่ยงเบนประเด็นจากเรื่องสำคัญที่กำลังเผชิญอยู่ โพสต์ของเขาแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว สื่อทุกเจ้าระดับโลกทั้ง SkySports ESPN Reuters The Guardian และ The Times ต่างนำเสนอข่าวนี้เป็นพาดหัวใหญ่ แถมมีการยืนยันว่าคำพูดเหล่านี้มาจากอิซัคจริง และไม่มีการแฮ็กหรือบิดเบือนแต่อย่างใด ทางด้านของ NewcastleUnited ก็ไม่รอช้า ออกแถลงการตอบกลับทันที โดยเนื้อหาสำคัญคือ สโมสรรู้สึกผิดหวังที่ต้องมาทราบจุดยืนของนักเตะผ่านโซเชียลมีเดีย ยืนยันว่าอิซัคยังอยู่ภายใต้สัญญา และไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดเคยให้คำมั่นว่าจะปล่อยเขาในซัมเมอร์นี้ พร้อมทั้งบอกว่ายังไม่เกิดเงื่อนไขที่เหมาะสมในการขายนักเตะ และสโมสรก็ไม่คาดหวังว่าจะเกิดได้ทันก่อนตลาดปิด นั่นเท่ากับว่าสโมสรยังขึงตัวนักเตะไว้อยู่ และถือไพ่เหนือกว่าในแง่ของสัญญาและเวลา แล้วดีลกับ Liverpool ที่ลือกันว่าเป็นปลายทางของอิซัคล่ะ สื่อตะวันตกแทบทุกเจ้ารายงานตรงกันว่า Liverpool ได้ยื่นข้อเสนอครั้งแรกมูลค่าประมาณ 110 ล้านปอนด์ให้กับ Newcastle เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ถูกปัดแบบไม่ใยดี Newcastle ประเมินมูลค่าไว้ที่ระดับ 150 ล้านปอนด์หรือราวๆ 6.7 พันล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเกินเพดานที่ Liverpool พร้อมจะจ่ายอยู่พอสมควร โดยเฉพาะในตลาดที่เหลือเวลาไม่ถึง 2 สัปดาห์แบบนี้ The Telegraph เสริมว่า Liverpool มีความสนใจจริง แต่อาจพิจารณาเงินบวกแพ็กเกจเพิ่มเติม เช่นโบนัสการลงเล่นหรือ add-ons ต่างๆ แต่ในตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าชัดเจน ย้อนกลับไปก่อนหน้าอิซัคจะโพสต์ IG เจ้าตัวไม่ได้ลงสนามในเกมเปิดฤดูกาลกับแอสตันวิลล่าและยังไม่ได้ซ้อมร่วมกับทีมเลยตลอด 2-3 สัปดาห์หลังสุด ตามรายงานจาก The Times และ SkySports บอกว่าเขาแยกซ้อมเดี่ยวตลอด นี่สะท้อนว่าสถานการณ์ในทีมมันตึงเครียดมาสักพักแล้ว และโพสต์ IG ก็คือการระเบิดที่เปิดโปงรอยร้าวทั้งหมดต่อสาธารณะ ในตอนนี้ยังไม่มีดีลใดที่ใกล้ปิดครับ Liverpool ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอรอบใหม่ Newcastle ยังยืนคำเดิม คือไม่ขายถ้าไม่ได้ตามราคาที่ตั้งไว้ อิซัคยังไม่กลับมาซ้อม และยังไม่มีชื่อในเกมนัดถัดไปของทีม หากไม่มีความคืบหน้าใด ๆ อิซัคอาจต้องนั่งดองไปจนถึงตลาดหน้าหนาว และทั้งสองฝ่ายจะต้องอยู่กับความตึงเครียดนี้ไปอีกหลายเดือนแน่นอน นี่คือเรื่องราวล่าสุดของดราม่าแตกหักที่อาจนำไปสู่ดีลประวัติศาสตร์อีกครั้งของพรีเมียร์ลีก ถ้าคุณชอบการสรุปข่าวแบบละเอียด ลำดับชัด พร้อมวิเคราะห์ครบแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องลูกหนังรายวันไว้ด้วยนะครับ ข่าวไหนมา ข่าวไหนแรง เราจะไม่ปล่อยผ่านแน่นอน